โอเคนะ สวัสดี พบกันเช่นเคยกับรายการ Not Channel นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวนะครับ Build Strike Gundam Full Package นะครับ Build Strike Gundam Full Package คืออะไร เป็นหุ่นหุ่นตัวหลักนะครับของภาค Gundam Build Fighter ตอนที่ สาม ถึงตอนที่ สิบ นะครับ อ่า คน คนที่เป็น Builder นะครับ หรือว่าผู้สร้างเนี่ยก็คืออิโอริเซนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะครับ แบบจำลองก็คือร้านขายกันดั้มเนี่ยครับ แล้วก็ fighter นะครับ หรือคนบังคับนะครับ ก็จะชื่อว่าเรจินะครับ เป็นบุคคลที่มาจากโลกหนึ่งที่เซอยู่นะครับ โอเค เนี่ยก็ข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ แล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดกล่องกันเลย ถ้าพูดเร็วเกินไปก็ขออนุญาตด้วยนะครับ อ่า ฝากล่องมาวางตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับ เปิดมาข้างในมีอะไรนะครับ อุ้ย เปิดมาข้างในนะครับ ก็จะมี จะมีโค้ดนะครับ ที่แถมมากับตัวหุ่นนะครับ ก็จะมีโค้ดมาหนึ่งแผ่นนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ที่จะใส่โค้ดที่ไหนนะครับ ก็วางไว้ วางไหนดี วางนี้แล้วกัน ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า คู่มือการต่อนะครับ แล้วก็พวกคู่มือการติดแพดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อ่า คนนี้นะครับก็คืออิโอริเซนะครับ ก็คือ builder หรือผู้สร้างนั่นเอง คนนี้ก็คือเรจินะครับ เป็น fighter นะครับ หรือว่าผู้บังคับหุ่นนะครับ นี่ก็เป็น Build Fighter เอ้ย Build Strike นะครับ กันดั้มนะฮะ ก็เปิดมาข้างในเจออะไรครับ เปิดมาข้างในนะครับ ก็จะมีพวกที่มันแนะนำนะครับว่า เออ เนี่ย ตัวนี้นะมี pad นี่นะครับคือ pad pad ของ Build Strike Gundam Full Package นะครับ ก็คือ Build Booster นะครับ นะฮะ ก็อันนี้ก็ Build Booster นะครับ ก็สามารถต่อกับหลังกันดั้มได้นะครับ พวกนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อาวุธที่แถมมานะครับ อาวุธที่แถมมาก็จะมีปืน ปืนพกนะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็ปืนขนาดกลางนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่ก็คือจะยิงบีมสี สีชมพูหรือสีเขียวนี่แหละ ไม่แน่ใจ แล้วก็มี Black Shield นะครับ Black Shield นี่จะเป็นใช่บอกโลกเรียกว่า Black Shield หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าไม่ผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็จะซ้อนกันนะประมาณสามชั้น สามหรือสี่ชั้นนี่แหละครับ ก็เลยประมาณ แล้วก็จะมี beam saber มาด้วยนะครับ สอง อ่า สองเล่มนะครับ ก็เปิด เปิดไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ มี มีอีกชั้นหนึ่งอ่ะใช่ครับ ตรงนี้ก็มีข้อมูลว่าเออเนี่ย เรายังมียังขาดเงินตัวไหนบ้าง ผมขอ spoil เลยว่าผมมี Zack Amazing แล้วนะครับ ก็ต่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า แล้วก็ booster นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ่อ ขออนุญาตนะครับ Zack Amazing ผมทำ booster ไม่เป็น <laughs> ตอนรีวิวก็อาจจะไม่เร้าใจนะครับ ก็เปิดมาข้างในครับก็จะมีแบบว่า พวกเครื่องหมายอะไรอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า พวกแผงนะครับ แผงที่อยู่ในกล่อง อันนี้ก็เป็นแบบวิธีต่อว่าเออ เราต้องตัดให้หมดนะ เราต้องประกบให้ชิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จก็ หน้าหลังสุดนะครับ หน้าหลังสุดก็จะเป็น วิธีการเหมือน เราจะต่อเป็น Build Booster ข้างหน้านะมาค่อยมาต่ออีกทีหนึ่งข้างหลังนะครับ ก็ก็มีวิธีการ ต่อ Build Booster นะครับ กับหลังของ Build Strike Gundam นะครับ โอเค วางไว้นี่แล้วกัน โอเคครับต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็นแผงนะครับ แผงพวก อ่า อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะ บอดี้สแลมเลยทีเดียวเชียวนะ ถุยไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงพวก ชิ้นส่วนของกันดั้มนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่าเราก็เก็บ ต่อไปครับเราก็จะไปดูตัวหุ่นกันนะครับ เดี๋ยวขอ ฝาแป๊บหนึ่งโอเคปิดแล้ววางนี้เลยแล้วกัน ตัวหุ่น อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็น อ่า ตัวหุ่นนะครับของ Build Strike Gundam นะครับ นะฮะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แป๊บนึงนะครับ เคียวก็จะ โอเค เหยียบหน่อย อ่า ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็ ที่เป็น มันจะเขาออกแบบมาจาก อ่า Strike Gundam นะครับ ก็คือ ส่วนตัวนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นของ Strike Gundam แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Strike Gundam ก็ส่วนหัวเข่านะครับ ส่วนขาก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ของ Strike Gundam นะครับ จะไม่มีสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ อ่า ส่วนมือนะครับ ส่วนมือ ส่วนแขนนะครับ ก็ตรงนี้ครับของ Strike Gundam จะไม่มี ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็ส่วนไหล่ครับ ก็ ส่วนไหล่นี่คนละส่วนกันเลยนะครับ ส่วนไหล่ก็ของ Strike Gundam นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่เป็นสีขาวล้วนนะครับ ต่อไปครับ ส่วนหัวครับ ส่วนหัวก็ขาวครับ ขาวก็ เหมือนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนหน้านี้ไม่เหมือนเลยนะครับ เป็นตัวใหม่ไปเลยนะฮะ ขาเบี้ยวนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเท้า จัดเท้า อ่า จัดเท้า โอเคครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ ข้างหลัง อ่า ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ ข้างหลังตรงนี้ครับ ก็จะเป็นตัวปล่อยตัวเร่งก็คือ booster ออกมานะครับ พวกตรงส่วนขา นะฮะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปครับเราก็จะไปดู Build Booster นะครับ อ่า นี่ครับ ก็เป็น Build Booster ครับ เป็น มัน มันตั้งไม่ได้นะครับ <laughs> เนี่ยฮะ เอามันก็ตั้งได้ มันก็ตั้งได้ แต่ปืนมันชี้มันไม่สวยนะครับ ก็อยู่อย่างนี้กันแล้วกัน โอเคนะครับ Build Build Booster นะครับ Build Booster ก็จะเป็น อ่า เครื่องบินนะครับ ที่แถมมาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนตอนที่ต่อกันกับ Build Strike นะครับ ก็จะ เหมือนมีปีกของ Freedom Gundam นะครับ ออกมา ก็อันนี้ก็เป็นแพด back pad นะครับ อันหนึ่ง นะครับ ไปครับ ต่อไปครับ ไปดูอาวุธ อาวุธที่ได้มานะครับ อาวุธที่ได้มาก็ อย่างที่บอกไปครับ ก็จะมี Beam Saber สองอันนะครับ Beam Saber อันนี้ยังไม่ต่อเข้ากับดาบนะครับ ต่อไปครับก็ อันนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ แต่ในอนิเมะนะครับ มันจะเป็นสีขาวนะตรงนี้ก็เป็นแถบสีเขียวนะครับ ต่อไปก็โล่ครับ Buck Shield นะครับนี่ครับมี โอ้ย <laughs> โทษทีครับมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ก็จะมีลูกเล่นก็คือยิงปืนยิงกระสุนเลเซอร์ออกมาจากตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปครับก็ ปืนพกขนาดสั้นครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นยิงเลเซอร์ขนาดเล็กมา อันนี้ก็เป็นขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางนี้จะดัดแปลงมาจากขนาดสั้นนะครับ ก็คือสัดส่วนนะครับจะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับสัดส่วนมันจะเหมือนกันนะครับ ก็โดยที่ตอนดัดแปลงนะครับเขาก็จะใส่ตัวที่ขยายลำกล้องนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ ก็เราเราต้องมาใช่ครับ เราต้องประกบ Build Booster นะครับ กับตัว Build Strike Gundam นะครับ โอ้ย อ่า เราก็มาดูที่ Build Booster กันครับ วิธีวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็ดึง ดึงหัวเจ็ตออกมานะครับ ก็มาแล้วก็พับ ไม่ใช่สิ พับนั่นแหละ เอามาบอกไม่ใช่ทำไมวะ <laughs> แล้วก็พับลงนะครับ ก็เดี๋ยวดึงดึงมันดึงได้อีกดึงให้สุดเลยนะครับ ก็พับลงนะครับ ก็จะมาแบบนี้ แล้วก็ปืนนะครับ ก็ทำให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้แล้วก็ลงมาทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ส่วนปีกครับ ปีกก็มันจะก็จะขึ้นได้แบบนี้นะครับ ก็แล้วก็ดันปีกขึ้นนะครับ ให้อยู่ระดับตรงที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ให้อยู่ระดับประมาณนี้นะครับ เขียนทั้งสองข้างเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับโอเคแล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวสักครู่นะโอเคพอเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวเชื่อมตรงนี้นะครับ ก็ไว้ต่อกับหลังของ Build Strike Gundam นะครับ ก็ถามว่ารูอยู่ตรงไหนรูครับรูจะอยู่ข้างในข้างหลังนี้ในนี้นะครับ แต่กล้องมันมืดอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่านี่ครับ ก็จะมีรูอยู่ก็ให้ใส่ที่ตรงรูนี่แหละครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอใส่แป๊บนึง โอเคนะพอใส่เสร็จนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ก็จะอย่างที่บอกนะครับมันก็จะมีเป็นเหมือนปีกของฟรีดอมออกมานะครับ ก็หมุนก่อน โอเคถ้าพอมันเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับสำหรับสำหรับผมนะผมก็ว่าสวยดีนะครับ ก็ถ้าจะให้คะแนนก็คือให้ไปเก้าไม่ให้ไปสิบเอ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับ <laughs> เฮียให้ไปสิบเอ็ดเต็มสิบโอเคนะก็เราก็จะอ่า Beam Rifle นะครับ เอ้ย Beam Saber ไม่ใช่ Beam Rifle Beam Rifle มันเป็นปืนนะครับ Beam Saber นะครับ ก็จะมีตัวถืออยู่ตรงนี้นะครับสองข้าง เราก็จะเอาออกมาแล้วก็ออกมาใส่เป็นดาบนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคนะพอเอาออกมานะครับก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทรงกลวยนะครับ สั้นๆนิดนึง แล้วก็จะมีรูอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็นำส่วนที่เป็นสีชมพูนะครับ หรือตัวเล่มดาบนะครับของ Beam Saber นะครับ มาต่อกับรูเมื่อกี้นะครับ โอเคพอต่อเสร็จนุ๊กหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ก็เอาไปใส่กับมือได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะขอกดดาบแป๊บนึง นี่นะครับเห็นได้ว่าตอนใส่ไปแล้วนะครับ เอาลงแล้วมันไม่ตกเลยนะครับ แต่ถ้าลงเป็นอย่างนี้ อ่า เห็นไหมอุ้ย ตกครับ เอาลงเฉียงๆไม่ตกนะครับ เออเดี๋ยวขอเอาขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ โอเคนะเราก็ไปขุดขึ้นมาได้นะครับ ก็เอาออกมาผมก็จะใส่เข้าที่เดิมนะครับ แล้วผมก็จะคอสหนึ่งท่านะครับ เพื่อกล่าวลาท่านผู้ชมนะครับ พอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็คอสเสร็จแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าในกล้องนะ แต่ถ้าในความจริงนะครับ ที่ถ้ามองตรงนี้ครับก็จะสวยมากเลย แต่ว่าเอาสักสองท่าแล้วกันไม่ท่าเดียวไม่จุใจนะครับ ก็ก็นี่ก็เป็นท่าที่หนึ่งนะครับขอขอท่าที่สองแล้วกันนะครับขอโอเคนะ เดี๋ยวมันเอากล่องออกก่อนนะครับ เพนี่ก็จัดฉากเหลือเกินโอเค ก็ขอท่าที่สองนะครับ ก็จะลาเลยนะครับ โอเคนะ ผมลืมบอกรายละเอียดตรงนึงไปนะครับ รายละเอียดอีกตรงนึงก็คือ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว booster นะครับ ซึ่งจะสามารถกลายเป็นปืนได้นะครับ ก็คือจะมีด้ามจับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะซ่อนเอาไว้นะครับ ก็บอกแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวกลับไปจัดฉาก โอเคนะครับ ท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ อ่า ได้มา นานๆก็เจอกันทีนะครับ ก็ภูมิใจมากเลยนะครับที่ได้เจอนะครับ โอ้ย เหมือนบ่ได้เจอกันนาน <laughs> นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ ก็โอกาสหน้าก็เดี๋ยวมาแคสใหม่นะครับ สวัสดีครับ